โอ้ยเหี้ย
โอ้ยมันไม่กลายเป็นน้ำเลือด
เฮ้ย อะไรอ่ะ กูมองไม่เห็น กำลังไปช่วยแล้ว
อ๋อ
อยู่ไหน เป็น กูไม่รู้มาก กูไม่รู้ กูกลัว กูไปเลย
ไปไปไปแล้ว
เอา
ไม่ถือว่าอันนี้มันไม่ใช่ความจริงเว้ย
อ๋อ อันนี้แบบเราหลอนใช่ไหม เอา กลับมาแล้ว
อ๋อแล้วมาโผล่นี่ โอ้
โอ้ดูสภาพ นี่แบบ โอ้ โอ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ
ตัวใต้น้ำอ่ะ
โอ้ย
นี่ไงโผล่โรงเรียน
เฮ้ย เฮ้ย กูไม่ตลก กูถามจริง
ทิว โรมี่ไหมมันมือโคตรยาก
เฮ้ย นี่ไง นี่ไง จะทางขึ้นแล้ว หาย
ลองลองลงไปใหม่ลงไปใหม่
หายไปเลย โอ้ย ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว ลองถ้าลงไปใหม่อะ
ลองลองลงใหม่ดู
อ๋อ ไม่มีแล้ว โอ้ย ไอ้ผีเหี้ยเมื่อกี้ นี่คือต้องไปเข้าห้องน้ำหญิงหรือชาย มากูเป็น คนดีก็ต้องเข้าห้องน้ำชายใช่ไหมล่ะ ปิดเลย ปิดก่อนไม่มีอะไร
ไม่ต้องสนใจแล้วอยู่ตอนนี้
ทำไมกล้องสั่น กล้องสั่นอะไรเนี่ย เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ โอ้ หน้าบัตรหลวง ไอ้เชี่ยนี่แหละ ไอ้เชี่ยไฟ อะไรอ่ะ เฮ้ย
ใครเป็นแตน
ใครมา เฮ้ย โอ้ กูถามจริง
โอ้ย
ล็อกอีกแล้ว เฮ้ย เอาแล้วประตูเข้าไม่ได้ไอ้บ้า เข้าได้ไหมเฮ้ยถามจริง เฮ้ย
What the fuck
โอ้ย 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 เฮ้ย มาก มาก
อืม
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยมันไม่กลายเป็นน้ำเลือด
เฮ้ย อะไรอ่ะ
โอ้
โอ้ดูสภาพ โอ้โห มึงดูสภาพฝนดิ สภาพ
เที่ยวนี้แค่แบบเครื่องบินที่คนคนคนน้ำแรงแบบ
อ๋อ เขาขนเฮบูบอยแล้วแบบมัน
พังใช่ เฮลบอย
แบบ คือมันรั่วใช่ไหม
รั่วมันรั่ว
เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ
น่ากลัวเกิน
มีเสียงไม่ชอบมาพากล เสียงที่อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ กูกลัวอะไร มันมีตัวอะไรมาก็ไม่รู้อ่ะ ฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้เรื่อง แล้วแม่งมีโซ่อยู่ตรงนี้ด้วย เหมือนไม่ใช่คนน่ะ ปิดประตู ล็อก ไม่มีที่ล็อกให้ด้วย เฮ้ย
เฮ้ย
Tried. We tried to get her back
อ๋อเพื่อนเพื่อนเรา
before the enemy cracks her womb. But they...
โอ้ย
Wait, Lynn? Have you seen her?
They killed us. The lucky ones they killed. Get out!
ทีนี้คือโล่งโล่งใจขึ้นมาหน่อย แล้วเจอเพื่อน
We have to leave.
เออ
We have to go!
ตามเพื่อนไปดีกว่า กูโล่ง กูโล่งขึ้นเยอะเลยอะเจอเพื่อนนะ แต่เพื่อนนี่โชคไป
เอ้า เพิ่งโล่งใจได้แป๊บเดียว
ถามจริงทำไม ดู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 เธอทำทำไมถึงทำกับฉันได้ โอ้จอสั่นอีกแล้ว สั่นเลยตั้งนานโอ้เข้าได้ด้วย เข้าไหมหลบได้ไหมเนี่ยหลบโหมากกูไม่ชอบเลยจอมันสั่นอะไรนักหนาวะไม่ไปได้ไหมล็อกแจมอันนี้เป็นห้องสมุดโรงเรียนโอเคเข้าใจได้ใช่ไหมเราต้องไปทางนี้เหรอโอ้ยกูถามจริงไปได้ไหมไม่ได้อ๋อนี่มีให้เก็บของแต่กูเก็บมาเยอะแล้ว
ไอ้นี่โรงหนังไอ้นี่
ห้องคอมเฮ้ย
เฮ้ยใครผลัก
ให้พักอะไรเดี๋ยวมีความติดอยู่เครื่องนึง
เออรุ่นราวความโคตรเก่าเลยเว้ย
เออหันโหมากไม่ให้กูหันกลับไป
ไม่ต้องมีอะไรแน่เลยวะหลับหลับตาแล้ว
โว้ย
มาไง
อ๋ออย่าบอกนะว่ากูต้องกูต้องพิมพ์อีกเหรอ
แล้วมันจะให้เราหันอีก
อ๋อยังยังยังไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้คอมเครื่องเนี้ย
มันบอกมันเห็นเราอ่ะ
เออไอเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
เชียร์ทู
ขอถ่ายก่อนมันเราต้องถ่ายทุกอย่างที่เราเจอนะต้องไปทางนี้อะไรอะ ประตูเปิดเหมือนเชื้อเชิญให้กูเดินเข้าไป มันมีคอมที่ติดอยู่เครื่องนึง อ๋อไม่มี แล้วแล้วกูจะเดินเข้ามาทำไมวะ มาคือเสียงพระเอกนี่ไม่ไหวละแบบ
คือไม่ อยากอยากกลับบ้านแล้วนี่
เออ กูด้วยเนี่ยไม่ใช่แค่มัน เฮ้ย
นั่น แล้วแล้วอะไร
แล้วอะไรตาม เจสสิก้า มาเราต้องรีบตามเจสสิก้าไป ต้องไปช่วยก่อน ไอ้ผีนั่นจะมา ทางนี้เหรอ เฮ้ย
นี่เจสสิก้าพี่ไป
เปิดได้ไหม เอาเปิดได้ด้วย เอา
เจสสิก้าไปข้างล่างไหมเมื่อกี้เอ้า
แล้วกูเข้ามาตรงนี้
เปิด <laughs> เปิดได้แต่ออกไม่ได้
อย่าบอกนะว่ากูต้องเดินไปทางเดิมอ่ะ โอเค
ไม่ไหวจะเคลียร์ขอบเพจดีกว่า
เดินตามเจสสิก้าไป ขอนะผีอย่ามา โหแล้วนั่นรอยอะไรนะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
เจสสิก้าไหม
ไม่ใช่ เจสสิก้า อะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย อะไรนี่คือหนีไม่ทันเหรอ กูรู้แล้ว กูรู้ที่เล่นกับมึงละ ไอ้ผีเหี้ย ตุ๊บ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  ตามมันอยู่ไหมนะ มันมาตามไหม ล็อก โอ้มันล็อกเลยอ่ะ มาไอ้ผีเชี่ยนี่อีกแล้ว เว้ย
ไม่ตาม โอ้
อะไรเนี่ย
ไม่งไอ้นี่มันตามมาตั้งแต่หมู่บ้านแล้วเว้ย
โอ้โห โอ้ย แล้วคืออะไรเนี่ย ตัวอะไรอ่ะ
โอ้กลับเลยอันนี้กลับเลย
กูกลับเลย กูกลับเลย
มันมันมีที่แอบไหมอันนี้
เดี๋ยวนะ
เห็นตอนนั้นเขาเห็นทางอยู่
แอบได้ไหมเนี่ย วู้ฮ่าฮ่าฮ่าฉันแอบในนี้ได้
แอบได้
อุ้ย โอ้โหมากถังนี้ไม่ควรแอบเลยวะ
เออ
ไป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  เมื่อกี้เหมือนเดดบายเลยที่แบบ
ที่ที่เพลงเปิดตัว
เออ แต่กูออกแล้วมันไม่เห็นไอ้เหี้ย โอ้โหกูถามจริง เดี๋ยวกูต้อง ไปทางไหนน่ะ ไอ้พวกนี้มันเหมือนมันว่องไวมากเลยนะ โอ้ย ไอ้เหี้ยมาดิมาดิ แน่จริงมึงก็มา เพราะกูจะไปทางนี้ไงไอ้โง่เอ้ย กูคือเดอะจูก เดอะจูก
จงมาเตอร์จงมาเตอร์
โอ้ยเจอทั้งคนเจอทั้งผี โอเคผ่านมาไม่ได้ละ เฮ้ยมัน เอา ต้องผลัก ไปเลยวู้
ไม่มัวพอไหน
โอ้ยอีกแล้วเหรอ นี่คือยังไม่หมดอีกเหรอ